โอเคเก็บมาเก็บมา เก็บมาทำคอนโด ไม่ให้ไม้มาเราไม่รู้จะทำอะไรนะคะเราก็จะมาเล่นกับลูกชาย สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นกับลูกชายนะคะ เขาให้ไม้อะไรไม่รู้มาเนี่ยโอ้น้องพีชเขาก็ให้ไม้นี่มา สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นกับลูกชายนะคะ เขาให้ไม้อะไรไม่รู้มาเนี่ยโอ้น้องพีชเขาก็ให้ไม้นี่มา สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นกับลูกชายนะคะ เขาให้ไม้อะไรไม่รู้มาเนี่ยโอ้น้องพีชเขาก็ให้ไม้นี่มา โอ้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 ดิพี่โอ้ดิ โอ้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 เก่งครับโอ้เก่งโอเคได้สูงมากแล้ว โอ้เก่งครับโอเคเอาไม้มาเอาไม้แม่เอาไม้แม่แม่เก็บไม้มา เก่งมากครับ เป็นชั้นเป็นชั้นทำเป็นคอนโดให้เลยนะ วันนี้มันจะได้กี่ชั้นจะพังก่อน นี่สูงมากโอ้โอ้จะพังแล้วจะพังแล้ว โอ้จะพังไป มากนะคะพี่ ถ้าไม่พาเล่นเขาก็จะออกไปวิ่งข้างนอกนะคะแต่ว่า ขายของอยู่นะคะเราไม่อยากออกข้างนอก โอ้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 ดิพี่โอ้ดิ โอ้โอ้โอ้เก่งครับโอ้เก่งโอเคได้สูงมากแล้ว โอ้เก่งครับโอเคนี่ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังครับเดี๋ยวพัง โอ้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 ดิพี่โอ้ดิ โอ้โอ้โอ้เก่งครับโอ้เก่งโอเคได้สูงมากแล้ว โอ้เก่งครับโอเค นี่สูงมากโอ้โอ้จะพังแล้วจะพังแล้ว โอ้จะพังไปเรื่อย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 เรียงขึ้นจนกว่าจะล้น โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ จะบอกยังเนาะโอ้เอ๊ะ โอเคเก็บมาเก็บมา เก็บมาทำคอนโด ไม่ให้ไม้มาเราไม่รู้จะทำอะไรเราก็จะมาเล่นกับลูกชาย โอ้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 ดิพี่โอ้ดิ โอ้โอ้โอ้เก่งครับโอ้เก่งโอเคได้สูงมากแล้ว โอ้เก่งครับโอเคเอาไม้มาเอาไม้แม่เอาไม้แม่แม่เก็บไม้มา เก่งมากครับ เก่งมากเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนื่องจากเป็น ไม่ไหว ยังได้สูงแล้วเย้เอาไม้มาลูกนี่ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังครับเดี๋ยวพังเอาไม้มาเอาไม้แม่เอาไม้แม่แม่เก็บไม้มา เก่งมากครับ บอกอะไรทีละอันโอเคเอาไม้แม่ นี่นะคะชั้นของเราที่เราทำกับลูกชาย คอนโดที่เราสร้างกับลูกชายนะคะนี่ ดูคอนโดน้องพีทนะครับน้องพีทสร้างคอนโดกับแม่เก่งมากเลยมาให้แม่มา แม่จะเป็นคนวางวางเดี๋ยวล้ม โอ้เดี๋ยวใส่เสืออีกนี่ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังครับเดี๋ยวพังก่อนนะ ได้ตามมือนะคะตามใจเรา มาเร็วๆเก็บไม้มา เอาไม้มาแม่เร็วๆเอาไม้มาเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นจนกว่าจะล้ม โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้จะบอกยังเนาะโอ้เอ๊ะ โอเคเอาไม้มาครับเอาไม้มาโอเคเก็บไม้มา ตามที่ลูกชายเก็บมาให้นะจ๊ะ โอเคนี่ โอเคเอาไม้มาครับเอาไม้มาโอเคเก็บไม้มา ตามที่ลูกชายเก็บมาให้นะจ๊ะ โอเคนี่ เราจะพาเขาเล่นค่ะ พาเขาเล่นแบบนี้เลยแหละถ้าไม่พาเล่นเขาก็อยากไปข้างนอก ไปแล้วค่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายก่อน นี่สูงมากโอ้โอ้จะพังแล้วจะพังแล้ว โอ้จะพังไปนี่ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังครับเดี๋ยวพังเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นจนกว่าจะล้ม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้จะบอกยังเนาะโอ้เอ๊ะ โอเคเก็บมาเก็บมา เก็บมาทำคอนโด ไม่ให้ไม้มาเราไม่รู้จะทำอะไรนะคะเราก็จะมาเล่นแบบนี้กับลูกชาย ดูคอนโดน้องพีทนะครับน้องพีทสร้างคอนโดกับแม่เก่งมากเลยมาให้แม่มา แม่จะเป็นคนวางวางเดี๋ยวล้ม โอ้เดี๋ยวใส่เสืออีกหกคะแนนทีละอันโอเคมาให้แม่ นี่นะคะชั้นของเราที่เราทำกับลูกชาย คอนโดที่เราสร้างกับลูกชายนะคะ เก่งมากเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนื่องจากเป็น ยังได้สูงแล้วเย่เอาไม้มาลูกนะ ได้ตามมือนะคะตามใจเรา มาเร็วๆเก็บไม้มา เอาไม้มาแม่เร็วๆเอาไม้มา เก่งมากเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนื่องจากเป็น ยังได้สูงแล้วเย่เอาไม้มาลูกเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นจนกว่าจะล้ม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้จะบอกยังเนาะโอ้เอ๊ะ มากนะคะพี่ ถ้าไม่พาเล่นเขาก็จะออกไปวิ่งข้างนอกนะคะแต่ว่า ขายของอยู่นะคะเราไม่อยากออกข้างนอก สั่งข้าว นี่ โอเคนั่งดีๆ โอเคเก็บไม้ไปแม่เอาไม้ไปแม่เอาไม้ไปแม่เอาไม้โอเคแม่จะเป็นคนเลี้ยง โอเคเอาไม้มาครับเอาไม้มาโอเคเก็บไม้มา ตามที่ลูกชายเก็บมาให้นะจ๊ะ โอเคนี่ เป็นชั้นเป็นชั้นทำเป็นคอนโดให้เลยนะ ดูนี่มันจะได้กี่ชั้นจะพังก่อนเราจะมานั่งเล่นกันนะแม่ลูกเรามาเร็วมานั่งตรงนี้เร็วๆถอดรองเท้าเลย นั่งตรงนี้มาลงมามาเร็ว เอาไม้ไหมแม่แม่จะเป็นคนเรียงหนูเป็นคนเราจะมานั่งเล่นกันนะแม่ลูกเรามาเร็วมานั่งตรงนี้เร็วๆถอดรองเท้าเลย นั่งตรงนี้มาลงมามาเร็ว เอาไม้ไหมแม่แม่จะเป็นคนเรียงหนูเป็นคน ดูคอนโดน้องพีทนะครับน้องพีทช่างคอนโดกับแม่เก่งมากเลยมาให้แม่มา แม่จะเป็นคนวางวางเดี๋ยวล้ม โอ้เดี๋ยวใส่เสืออีกบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับพีทบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวไม่สนใจกล้องเลยบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายก่อนครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับพีทบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวไม่สนใจกล้องเลยบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายมา ไม้มา นี่ครับเก่ง มา ได้หลายชั้นเลย เก็บไม้ไหมแม่ เราจะมานั่งเล่นกันนะแม่ลูกเรามาเร็วมานั่งตรงนี้เร็วๆถอดรองเท้าเลย นั่งตรงนี้มาลงมามาเร็ว เอาไม้ไหมแม่แม่จะเป็นคนเรียงหนูเป็นคนทำ โอ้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 ดิพี่โอ้ดิ โอ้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 เก่งครับเก่งเก่งได้สูงมากแล้ว โอ้เก่งครับโอเคนี่ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง เดี๋ยวพังครับเดี๋ยวพังไม้อะไรไม่รู้อะ เขาบอกว่าให้เอาลูกชายมานับเลข ลูกชายก็นับเลขไม่เป็น แม่พาเล่นโอเคนะ เอาไม้มาเอาไม้มาครับไปครับหนู มาแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะบายบายครับหนู มาแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะบาย นี่สูงมากโอ้โอ้จะพังแล้วจะพังแล้ว โอ้จะพังไปจะหอกอะไรทีละอันโอเคไม้แม่ นี่นะคะชั้นของเราที่เราทำกับลูกชาย คอนโดที่เราสร้างกับลูกชายนะคะนี่เรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นเรื่อยๆเรียงขึ้นจนกว่าจะล้ม โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้จะบอกยังเนาะโอ้เอ๊ะเดี๋ยว ทำอะไรอ่ะแล้วก็ลงมาทางนี้เฉยเลย นี่สูงมากโอ้โอ้จะพังแล้วจะพังแล้ว โอ้จะพังไป สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นกับลูกชายนะคะ เขาให้ไม้อะไรไม่รู้มาเนี่ยเขาอยู่น้องพีชเขาก็ให้ไม้นี่มา เป็นชั้นเป็นชั้นทำเป็นคอนโดให้เลยนะ ดูนี่มันจะได้กี่ชั้นจะพังก่อนแล้ว ทำอะไรอ่ะแล้วก็ลงมาทางนี้เฉยเลย โอเคเก็บมาเก็บมา เก็บมาทำคอนโด ไม่ให้ไม้มาเราไม่รู้จะทำอะไรนะเราก็จะมาเล่นกับลูกชาย ไม้อะไรไม่รู้อะ เขาบอกว่าให้เอาลูกชายมานับเลข ลูกชายก็นับเลขไม่เป็น แม่พาเล่นโอเคนะ เอาไม้มาเอาไม้มาครับ เก่งมากเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนื่องจากเป็น ไม่ไหว ยังได้สูงแล้วเย้เอาไม้มาลูก โอ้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 ดิโอ้ดิ โอ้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 เก่งครับเก่งโอเคได้สูงมากแล้ว โอเคครับโอเค โอเคเอาไม้มาครับเอาไม้มาโอเคเก็บไม้มา ตามที่ลูกชายเก็บมาให้นะจ๊ะ โอเคนี่ เราจะพาเขาเล่นค่ะ พาเขาเล่นแบบนี้เลยแหละแต่ถ้าไม่พาเล่นเขาก็อยากไปข้างนอกบาย ไปแล้วค่ะบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายกล้องก่อนบายบายก่อนบอกกันทีละอันโอเคไม้แม่ นี่นะคะชั้นของเราที่เราทำกับลูกชาย คอนโดที่เราสร้างกับลูกชายนะคะนี่ ไม่ได้ตามมือนะคะตามใจเรา มาเรื่อยๆเก็บไม้มา